สวัสดีครับนักเรียนพบกันอีกครั้งนะครับกับครูเชิดและบทเรียนออนไลน์เรื่องอสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวครับนักเรียนครับคลิปวิดีโอตอนนี้นะครับก็เป็นคลิปวิดีโอตอนสุดท้ายแล้วนะครับที่ครูเนี่ยตั้งใจทำขึ้นนะครับเพื่อที่จะรวบรวมนะครับเนื้อหาสาระเกี่ยวกับอสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวนะครับซึ่งนักเรียนเนี่ยได้เรียนรู้ไปหมดแล้วนะครับโดยที่ครูก็มุ่งหวังนะครับที่จะให้นักเรียนเนี่ยได้มีโอกาสได้ทบทวนนะครับได้ตรวจสอบความเข้าใจของนักเรียนอีกครั้งหนึ่งนะครับก่อนที่นักเรียนเนี่ยจะไปเรียนในเนื้อหาคณิตศาสตร์บทต่อๆไปนะครับถ้านักเรียนพร้อมแล้วนะครับเราไปทบทวนพร้อมๆกันเลยครับ ครับนักเรียนจากที่นักเรียนได้รู้ไปแล้วนะครับว่าในชีวิตประจำวันของเราเนี่ยเราสามารถจะเจอความสัมพันธ์ของการไม่เท่ากันนะครับซึ่งอาจจะอยู่ในรูปของคำพูดข้อความหรือว่าสัญลักษณ์นะครับโดยที่ความสัมพันธ์ของการไม่เท่ากันเหล่านั้นนะครับเราก็สามารถที่จะแทนด้วยสัญลักษณ์ทางคณิตศาสตร์ได้ดังนี้นะครับมีเครื่องหมายน้อยกว่าเครื่องหมายมากกว่าเครื่องหมายน้อยกว่าหรือเท่ากับเครื่องหมายมากกว่าหรือเท่ากับและเครื่องหมายไม่เท่ากับนะครับสมมุติว่านักเรียนนะครับต้องการที่จะใช้เครื่องหมายที่แสดงความสัมพันธ์ของการไม่เท่ากันนะครับเพื่อใช้แทนข้อความยกตัวอย่างเช่นข้อความที่1นะครับผลบวกของ3กับ8น้อยกว่า12เราจะแทนด้วยสัญลักษณ์ได้ว่ายังไงครับเราก็จะแทนได้ด้วยสัญลักษณ์นี้นะครับ3บวก8น้อยกว่า12ซึ่งเราจะอ่านจากซ้ายไปขวาเนาะนะครับ3บวก8น้อยกว่า12ถ้าเกิดครูมีอีกข้อความหนึ่งก็คือผลบวกของจำนวนจำนวน1กับ3ไม่น้อยกว่า10นะครับเราก็จะแทนด้วยสัญลักษณ์ x บวก3มากกว่าหรือเท่ากับ10นะครับคำว่าไม่น้อยกว่าในที่นี้ก็หมายถึงเครื่องหมายมากกว่าหรือเท่ากับนั่นเองและ x ของเราก็จะแทนจำนวนจำนวนหนึ่งนะครับและสมมุติครูมีอีกข้อความหนึ่งเป็นข้อความที่3นะครับ2เท่าของผลต่างของจำนวนจำนวน1กับ4ไม่เกิน6นะครับเราก็จะแทนได้ด้วยประโยคสัญลักษณ์ที่ว่า2คูณด้วย x ลบ4น้อยกว่าหรือเท่ากับ6หรือ2คูณด้วย4ลบ x น้อยกว่าหรือเท่ากับ6นั่นเองครับซึ่งนักเรียนนะจะสังเกตว่าประโยคสัญลักษณ์นะครับที่มีเครื่องหมายแสดงการไม่เท่ากันนะครับเราจะเรียกว่าอะไรครับนักเรียนเราจะเรียกว่าอสมการนั่นเองนะครับเพราะฉะนั้นอสมการก็คือประโยคที่แสดงถึงความสัมพันธ์ของจำนวนโดยใช้สัญลักษณ์น้อยกว่า มากกว่า น้อยกว่าหรือเท่ากับ มากกว่าหรือเท่ากับ หรือว่าไม่เท่ากับเพื่อแสดงความสัมพันธ์นั่นเองครับ โดยที่ท่านนักเรียนดูนะครับ เจ้าอสมการเนี่ยอาจจะเป็นอสมการที่มีตัวแปร หรือว่าเป็นอสมการที่ไม่มีตัวแปรก็ได้นะครับ โดยที่อสมการที่มีตัวแปรนะครับ และเลขชี้กำลังของตัวแปรตัวนั้นนะครับ เท่ากับ1เนี่ยเราจะเรียกว่าอสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวนะครับนักเรียน เอาละครับ ทีนี้นักเรียนมาพิจารณาอสมการ 2 อสมการนี้นะครับ คืออสมการที่ไม่มีตัวแปร แล้วก็อสมการที่มีตัวแปรนะครับ เช่น3บวก8น้อยกว่า 12 อันนี้เป็นอสมการที่ไม่มีตัวแปรนะครับ x บวก3มากกว่าหรือเท่ากับ 10 เป็นอสมการที่มีตัวแปรเนาะ ทีนี้เราก็จะมาพิจารณาว่าอสมการใดเป็นอสมการที่เป็นจริง กับอสมการใดที่เป็นอสมการที่ไม่เป็นจริงนะครับ ซึ่งเราจะพบว่าอสมการแรกนะครับ เราสามารถตรวจสอบได้อย่างชัดเจนนะครับ ได้อย่างง่ายดายเลยว่า3บวก8เนี่ยน้อยกว่า 12 จริงๆ เพราะฉะนั้น3บวก8น้อยกว่า 12 เป็นอสมการที่เป็นจริงนะครับ แต่ถ้าเป็นอสมการที่มีตัวแปรนะครับ เราก็จะบอกไม่ได้เนาะว่าอสมการนี้เป็นอสมการที่เป็นจริงหรือเปล่า เพราะว่าเราจะต้องดูที่ค่าของตัวแปรด้วยนะครับว่า x ในที่นี้นะครับแทนด้วยค่าอะไร ยกตัวอย่างเช่นถ้า x เท่ากับ5นะครับ เราก็จะได้เราแทน x ตัวนี้นะเท่ากับ5นะครับ เราก็จะได้ 8 มากกว่าหรือเท่ากับ 10 ใช่ไหมครับ ซึ่งอสมการที่เราได้จากการแทนค่า x เท่ากับ5เนี่ยเป็นอสมการที่ไม่เป็นจริงนะครับ ถ้าเราแทน x ด้วย 11 ในอสมการนี้นะครับ เราก็จะได้ 14 มากกว่าหรือเท่ากับ 10 ใช่ไหมครับ ซึ่งเราจะพบว่าอสมการนี้นะครับ 14 มากกว่าหรือเท่ากับ 10 เนี่ยเป็นอสมการที่เป็นจริงนั่นเองนะครับ และถ้าเราแทน x เท่ากับ 9 นะครับ เราก็จะได้ 12 มากกว่าหรือเท่ากับ 10 ซึ่งเป็นอสมการที่เป็นจริงนะครับ ซึ่งเราจะได้ว่า ค่าของ x นะครับที่แทนไปในอสมการนะครับ x บวก3มากกว่าหรือเท่ากับ 10 นะครับ แล้วทำให้ได้อสมการที่เป็นจริงเนี่ยเราจะเรียกค่าของ x เหล่านั้นนะครับว่าคำตอบของอสมการครับ ทีนี้คำตอบของอสมการคืออะไร เรามาดูนิยามกันอีกครั้งหนึ่งนะครับคำตอบของอสมการก็คือจำนวนที่แทนตัวแปร ในอสมการ แล้วทำให้ได้อสมการที่เป็นจริงนะครับ ทีนี้จาก ลักษณะคำตอบของอสมการนะครับนักเรียนจำได้ไหมเราสามารถที่จะแบ่งรูปแบบของอสมการเนี่ยได้ออกเป็น3รูปแบบด้วยกันนะครับแบ่งตามไหนล่ะแบ่งตามลักษณะของคำตอบนะครับ โดยที่รูปแบบที่1ก็คืออสมการที่มีจำนวนจริงบางจำนวนเป็นคำตอบนะครับรูปแบบที่2ก็คืออสมการที่มีจำนวนจริงทุกจำนวนเป็นคำตอบและรูปแบบที่3ก็คืออสมการที่ไม่มีจำนวนจริงใดเลยเป็นคำตอบนะครับ ครับและต่อมานะครับเราก็จะมาแสดงคำตอบทั้งหมดของอสมการกันนะครับซึ่งเราจะใช้การเขียนกราฟนะครับแสดงคำตอบทั้งหมดของอสมการบนเส้นจำนวนนะครับโดยที่คำตอบทั้งหมดของอสมการนะครับอาจแสดงให้เห็นได้โดยใช้กราฟบนเส้นจำนวนโดยการลากเส้นทึบทับจุดบนเส้นจำนวนที่แทนจำนวนที่เป็นคำตอบนะครับแล้วก็ใช้วงกลมโปร่งหรือวงกลมทึบนะครับในการแสดงคำตอบด้วยนะครับโดยวงกลมโปร่งเนี่ยใช้เพื่อแสดงว่ากราฟเนี่ยไม่รวมจุดที่แทนจำนวนที่วงกลมล้อมรอบสำหรับวงกลมทึบนะครับใช้เพื่อแสดงว่ากราฟเนี่ยรวมจุดที่แทนจำนวนที่วงกลมทับนั่นเองนะครับยกตัวอย่างเช่นถ้าครูเขียนกราฟแสดงคำตอบของอสมการแบบนี้นะครับหมายความว่าอะไรครับหมายความว่าที่ -1 นะครับเราใช้เป็นวงกลมโปร่งใช่ไหมครับแสดงว่าที่ -1 -1 เนี่ยไม่ได้เป็นคำตอบของอสมการนะครับเพราะฉะนั้นคำตอบของอสมการนี้ก็คือจำนวนจริงทุกจำนวนที่มีค่ามากกว่า -1 นั่นเองนะครับ เอาละครับทีนี้เราก็มาทบทวนนิดนึงสำหรับการแก้อสมการนะครับการแก้อสมการก็คือการหาคำตอบทั้งหมดของอสมการนั่นเองโดยที่เราจะแบ่งเป็นกรณีนะครับถ้ากรณีที่อสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวของเรานะครับเป็นอสมการที่มีเครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่ามากกว่าหรือเท่ากับหรือว่าเครื่องหมายน้อยกว่าหรือเท่ากับนะครับเราจะแก้โดยการใช้สมบัติของการไม่เท่ากันซึ่งสมบัติของการไม่เท่ากันเนี่ยก็จะประกอบไปด้วยสมบัติการบวกของการไม่เท่ากันและสมบัติการคูณของการไม่เท่ากันครับสมบัติการบวกของการไม่เท่ากันมีอะไรบ้างนะครับก็จะประกอบไปด้วย4ข้อหลักดังที่เห็นในสไลด์นี้นะครับข้อที่1เลยนะครับถ้าเกิดว่าครูให้ A B และ C เป็นจำนวนจริงใดๆนะครับข้อ1ก็คือถ้า A น้อยกว่า B แล้ว A บวก C ก็จะน้อยกว่า B บวก C ด้วยนะครับข้อ2ถ้า A น้อยกว่าหรือเท่ากับ B แล้ว A บวก C ก็จะน้อยกว่าหรือเท่ากับ B บวก C ด้วยนะครับข้อ3ถ้า A มากกว่า B แล้ว A บวก C ก็จะมากกว่า B บวก C ด้วยนะครับข้อ4นะครับถ้า A มากกว่าหรือเท่ากับ B แล้ว a บวก c ก็จะมากกว่าหรือเท่ากับ b บวก c ด้วยนะครับ หรือสรุปง่ายๆก็คือว่าถ้าเกิดเรามีอสมการตั้งต้นที่เป็นจริงอยู่แล้วนะครับ แล้วนักเรียนนำจำนวนจริงใดๆก็แล้วแต่ไปบวกทั้งสองข้างของอสมการนะครับ อสมการสุดท้ายที่ยังคงเป็นจริงด้วยนั่นเองครับนอกจากนั้นนะครับเราก็ยังรู้อีกว่าถ้าเราบวกทั้งสองข้างของอสมการนะครับด้วยจำนวนลบเนี่ยมันก็จะเหมือนกับเราลบทั้งสองข้างของอสมการนั่นเองครับ ต่อไปเรามาดูสมบัติการคูณของการไม่เท่ากันกันบ้างนะครับสำหรับสมบัติการคูณของการไม่เท่ากันนะครับถ้าเราจะสรุปหลักการง่ายๆเนี่ยก็คือว่าถ้านักเรียนเนี่ยมีอสมการที่เป็นจริงอยู่นะครับแล้วนักเรียนก็คูณจำนวนจริงบวกนะครับทั้งสองข้างของอสมการนั้นอสมการสุดท้ายนะครับหรือว่าอสมการที่ได้เนี่ยก็จะเป็นจริงเสมอโดยที่นักเรียนเนี่ยไม่ต้องไปยุ่งกับเครื่องหมายแสดงการไม่เท่ากันเลยแต่ถ้าหากว่านักเรียนนะครับคูณทั้งสองข้างของอสมการนั้นด้วยจำนวนจริงลบนะครับอสมการใหม่ที่เกิดขึ้นเนี่ยจะเป็นอสมการที่ไม่เป็นจริงนะครับนักเรียนจะต้องเปลี่ยนเครื่องหมายก่อนนะครับหรือพูดง่ายๆนะครับนักเรียนจะต้องพลิกเครื่องหมายแสดงการไม่เท่ากันนะครับเพื่อที่จะทำให้อสมการสุดท้ายนะครับเป็นอสมการที่เป็นจริงครับนักเรียน เอาละครับทีนี้ก็มาถึงในกรณีที่อสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวของเราที่มีเครื่องหมายไม่เท่ากับบ้างนะครับเนื่องจากว่าเจ้าสมบัติของการไม่เท่ากันเนี่ยไม่สามารถนำมาใช้กับเครื่องหมายไม่เท่ากับได้หรือความสัมพันธ์แบบไม่เท่ากับได้นะครับเพราะฉะนั้นเราก็จะใช้แนวคิดของการแก้สมการถูกไหมครับเพราะฉะนั้นเราก็มีหลักการแก้อยู่ว่าการแก้อสมการที่มีเครื่องหมายไม่เท่ากับนะครับจะไม่ใช้สมบัติการบวกการคูณของการไม่เท่ากันเนาะแต่จะใช้การแก้สมการเพื่อหาคำตอบแต่คำตอบของอสมการที่มีเครื่องหมายไม่เท่ากับนะครับเป็นจำนวนจริงทุกจำนวนยกเว้นจำนวนที่เป็นคำตอบของสมการนั้นนะครับ เอาละครับทีนี้ก็พอเมื่อนักเรียน เรียนรู้เกี่ยวกับการแก้สมการไปแล้วเราก็มาประยุกต์ใช้ในการแก้โจทย์ปัญหานะครับซึ่งในการแก้โจทย์ปัญหาใดๆก็ตามเนี่ยเรามีขั้นตอนในการที่เราจะแก้โจทย์ปัญหาอยู่นะครับโดยที่ขั้นตอนในการแก้โจทย์ปัญหาที่เกี่ยวกับอสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวจะประกอบไปด้วย5ขั้นตอนด้วยกันนะครับขั้นตอนที่1ก็คือเราจะต้องวิเคราะห์โจทย์ก่อนนะครับว่าโจทย์เนี่ยกำหนดอะไรมาให้และโจทย์ให้หาอะไรนะครับเมื่อเราทราบแล้วว่าโจทย์กำหนดอะไรมาให้โจทย์ให้หาอะไรเราก็มาสู่ขั้นตอนที่2ก็คือกำหนดตัวแปรแทนสิ่งที่โจทย์ให้หา หรือแทนสิ่งที่เกี่ยวข้องกับสิ่งที่โจทย์ให้หานะครับ ขั้นตอนที่ 3 เราก็เขียนอสมการตามเงื่อนไขในโจทย์ ในทุกๆโจทย์ปัญหานะครับ จะมีเงื่อนไขสำคัญอยู่ ซึ่งเงื่อนไขสำคัญนั้นนะครับ ก็จะมีคำหรือข้อความที่บ่งบอกความสัมพันธ์ของการไม่เท่ากันอยู่ เพราะฉะนั้นนักเรียนจะต้องเขียนอสมการให้ได้ เมื่อเรียนเขียนอสมการได้แล้ว ก็มาสู่ขั้นตอนที่ 4 นะครับ ก็คือการแก้อสมการเพื่อหาคำตอบนั่นเองครับ เมื่อหาคำตอบพบแล้วนะครับ นักเรียนต้องสู่ขั้นตอนที่ 5 ด้วย ก็คือการตรวจสอบคำตอบทุกครั้งว่าคำตอบใดบ้างที่สอดคล้องกับเงื่อนไขที่อยู่ในโจทย์ของเรานะครับ และทั้งหมดนี้นะครับก็เป็นสาระสำคัญนะครับที่นักเรียนได้เรียนรู้ไปนะครับ จากบทเรียนออนไลน์ เรื่องอสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวนะครับ ซึ่งความรู้และความเข้าใจเรื่องอสมการเชิงเส้นตัวแปรเดียวนะครับ ก็มีความสำคัญกับนักเรียนมากๆเลยนะครับ ทั้งในแง่ของการเรียนคณิตศาสตร์ แล้วก็การใช้ประโยชน์ในชีวิตประจำวันนะครับหากนักเรียนคนใดนะครับยังมีข้อสงสัยนะครับ หรือว่ายังมีความเข้าใจนะครับ ตรงไหนที่ยังคิดว่ายังไม่มากพอนะครับ ครูขอแนะนำให้นักเรียนเนี่ยย้อนกลับไปดูคลิปวิดีโอก่อนหน้านี้นะครับ แล้วก็ย้อนกลับไปศึกษาอีกครั้งหนึ่งทำความเข้าใจอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก่อนที่เราจะไปเรียนรู้วิชาคณิตศาสตร์ในเนื้อหาบทอื่นๆนะครับ และท้ายที่สุดนี้นะครับ ครูก็ขอให้นักเรียนมีความสุขนะครับ แล้วก็สนุกกับการเรียนวิชาคณิตศาสตร์ ครูขอให้เรียนโชคดีนะครับ แล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้านะครับสำหรับตอนนี้ครูเชิดขอลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ